สวัสดีครับ ผมนายชาติแปงขาว ลูกเสือมัคคุเทศก์กศนอำเภอท่าปลา วันนี้จะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยว อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีครับ เชิญเลยครับ ประวัติความเป็นมา โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรี เกิดขึ้นจากความเดือดร้อนของราษฎร ในเรื่องของน้ำบริโภคอุปโภค และการเกษตร ราษฎรจึงได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรี ช่วยเหลือราษฎรที่อพยพเมื่อตอนสร้างเขื่อนสิริกิติ์เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมจุดชมวิว อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีครับไปเลยครับห้วยน้ำรีครับ สถานที่ตั้งหมู่ สิบสอง บ้านกิ่วเคียน ตำบลจริม อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์นี่ก็จะเป็นบริเวณร้านอาหารและร้านกาแฟนะครับ มันดีมาก อากาศดีเย็นสบายมากเลยครับ มีการสร้างสกายวอล์กห้วยน้ำรี ซึ่งเป็นสะพานชมวิวมีความยาวกว่า แปดร้อย เมตร นี่นะครับ เขาเรียกว่าสกายวอล์กเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่นะครับ มัน work มาก จะเดินหรือวิ่งก็ได้นะครับ มันเยี่ยมมากเลยครับ มาที่นี่ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ มันเหงามากเลยครับ มาเที่ยวเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับ